สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NBN นันบ้านโนนนะครับ คลิปนี้ผมจะนำตัวเลข วันครบรอบวันละสังขารของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ มาฝากท่านผู้ชม เอาไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันสำหรับหวยงวดวันที่ 16 กันยายน 2563 ที่ถึงนี้นะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ตามประวัติของท่านนะครับ ท่านเป็นชาวกัมพูชานะครับ ท่านได้ธุดงค์ข้ามเทือกเขาพนมดงรักนะครับ มาฝั่งประเทศไทยแถว ตะเข็บชายแดนแถวอำเภอขุขันธ์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านได้มาละสังขารนะครับ อยู่ที่ กระท่อมนาบ้านรุนนะครับ ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อวันที่ 8 กันยายนนะครับ ขึ้น 10 ค่ำเดือน 10 ปีพ.ศ. 2543 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันที่ 8 กันยายน 2563 นะครับ ก็เป็นวันครบรอบ 20 ปีที่ท่านละสังขารพอดีนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยหยิบเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมเอาไว้ เอาตัวเลขไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันนะครับสำหรับหวยงวดนี้ 16 กันยายน 2563 นะครับ ตัวเลขนะครับก็คือปีพ.ศ.ที่ท่านละสังขารนะครับ 2543 นะครับ แล้วก็ ครบ 20 ปีนะครับ เลข 20 นะครับก็เป็นตัวเลขที่ตรงกับปีคศนี้พอดีนะครับ ปีคศ 2020 นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่สวยนะครับ ส่วน วันเกิด หรือว่า อายุของหลวงปู่สวงนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่า หลวงปู่สวงท่านเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ อายุของท่านเท่าไหร่นะครับ ไม่มีใครรู้เลยนะครับ แม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามท่านมาโดยตลอดนะครับ ท่านก็ไม่เคยบอกใครให้รู้นะครับว่า ท่านมีอายุเท่าไหร่นะครับ ก็รู้แค่ วันที่ท่านละสังขารเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมได้นำตัวเลขปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ที่ ติดอยู่ที่ห้องของผมนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงที่ห้องของผมนะครับท่านผู้ชม เคยให้เลขถูกมาแล้วนะครับ ทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ3งวดติดนะครับ สำหรับตัวเลขในงวดนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับก็คือเลข9นะครับ เลข3นะครับ เลข0เลข5นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไว้พิจารณาดูนะครับสำหรับหวยงวดนี้นะครับ 16 กันยายน 2563 นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ผมนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้ตัวเลขไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันทุกๆงวดนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ของผมเอาไว้นะครับ ผมจะหาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆงวดนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ